นี่คือไก่ที่เท่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยครับ และมันก็ไม่ใช่แค่ไก่ที่กินแล้วออกไข่ วันนี้เรามากับตัวอย่างใหม่ของยอดไก่นักสู้กู้โลก Rooster Fighter ครับ ผลงานมังงะสุดแนวจากอาจารย์ซากุระทานิชู ที่เป็นเรื่องราวของเจ้าไก่ตัวผู้ครับ ที่เดินทางไปปราบปีศาจทั่วญี่ปุ่น เพื่อล้างแค้นให้น้องสาวไก่ของตัวเอง ซึ่ง anime เรื่องนี้ครับก็จะได้รับการผลิตโดยสตูดิโออย่างซันจิเกนนะครับเจ้าของผลงานเก่าอย่าง BanG Dream ดี โฟร์ ดี เจ และอื่นๆอีกมากมายครับบอกเลยว่ามันเป็นงาน ทรี ดี ที่ดีมากๆ ฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นเนี่ยเดือดและได้อารมณ์แบบสุดๆ และมันก็โคตรกาวโคตรฮาครับมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มีเด็กสาวคนหนึ่งยื่นทอดไก่ให้กับไก่พ่อพันธุ์ของเราตัวนี้ ซึ่งพี่ไก่ของเราเนี่ยถึงกับอุทานออกมาเลยว่าไอเด็กนี่นี่มึงเอาจริงดิ นั่นแหละครับมันคือระดับความกาวที่คุณจะได้ดูจากเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีความเท่ความ cool จากพี่ไก่เคจิตัวนี้ครับที่มันให้อารมณ์แบบโจทาโร่แบบเป๊ะๆเอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจครับก็รอติดตามชม anime เรื่องนี้กันได้ในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบหก หรือซีซั่นสปริงในช่วงเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ